ถ้าเรามีศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองที่ว่าได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ มีความตั้งมั่นอะตั้งใจใจสำคัญมากเลย ถ้ามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะอายุแค่ไหน ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ก่อนหน้านี้ย่าก็แกะสลักมาค่ะ ตอนหลังๆมาย่าก็จะเป็นผู้ประสานงานไปขอโครงการโอท็อปอะค่ะ ได้โครงการมาเราก็พวกชาวบ้านที่แกะสลักก็จะมามารวมกลุ่มกัน ย่าก็จะมีการเปิดสอนแกะสลักนะคะ เพื่ออยากจะอนุรักษ์รากเหง้าแห่งภูมิปัญญาของท้องถิ่นเราอะค่ะ ให้ยังอยู่ไม่ให้หายไปกับกาลเวลาค่ะ
ย่าศิคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
สมัครสูงวัยหัวใจยังเวิร์กอะค่ะ ก็ย่าก็เหมือนคนเห็นอะไรก็ <laughs> โดดเอาโดดเอาเงี้ย แบบว่าเขาสมัครเรียนซูมเงี้ย ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ เป็นความรู้อยากได้มาเสริมทักษะเสริมอะไรของเราที่ที่เราไม่มีค่ะ เราก็เอามาเติมเต็มตรงนั้นค่ะ ก็เรียนไปแต่ว่าเราจะช้ากว่าคนหนุ่มคนสาวเขาหน่อย สมมุติว่าการตัดต่อใช่ไหมคะ มันเราก็ยังไม่ถนัดอะค่ะ เราก็อยากจะจะเรียนตรงนั้นให้ดีขึ้น อย่างคอนเทนต์แม่ แม่ก็ตันละ ตอนนี้ปัญญาตันหมดเลยอะ เลยอยากได้ตรงนี้มาทำคลิปเรียวเป็นครีเอเตอร์อะไรนะคะ โห อันนี้สุดยอดเลยค่ะอาจารย์ แบบว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคนเป็นร้อยเป็นหลายร้อยกว่าอย่างเงี้ย แล้วก็เราได้ได้เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยค่ะ เนี่ยมันเป็นความรู้ที่วิเศษมากเลยอะ ตั้งใจเลยค่ะ ตั้งใจเรียนตั้งใจรู้ โห ย่าประทับใจมากเลยอะที่ว่ายังใจเย็นสอนคนแก่ มันคนแก่นี่มันก็เหมือนเด็กดื้ออะ แบบว่ามันมันสอนยากสอนเย็นนะคะ สอนแล้วมันไม่ค่อยจะไปข้างหน้า บางทีไปข้างหน้าแล้วลืมข้างหลังอีกอะค่ะอาจารย์ แต่เราก็มีความพยายามนะ
สมมติว่าย่าจะทำโฮมสเตย์เนี่ย เราจะต้องเขียนก่อนเพื่อที่เราจะได้ออกไปถ่ายทีเดียว เพราะว่าเราเขียนเรียบร้อยแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคเราจะไปถ่ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ก็พอมาเจอย่าศิแล้วรู้สึกเหมือนเจอคุณย่าที่บ้าน <laughs> เพราะว่าย่าศิเป็นกันเองมากค่ะ เหมือนเหมือนคุยกับย่าแบบที่เป็นย่าของเราจริงๆค่ะ แล้วเขาก็แสดงให้เราเห็นว่าเขาตั้งใจอยากจะทำจริงๆ แล้วก็ ประโยชน์ที่เขาทำไปอ่ะมันเป็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกดีใจตรงนี้ค่ะ
คือคือเหนือความคาดหมายมากเลยค่ะ เพราะว่าคนอายุ เจ็ดสิบห้า ปี คือบางคนเขาก็ไม่ได้สนใจทางนี้นะคะ แต่ว่าย่าศิสนใจทำ คือย่าศิเขาแบบแน่วแน่มาก มีความตั้งใจ มีความแบบฮึบมากในการตัดต่อคลิป มีความพยายามค่ะ คือถือว่าเป็นผู้สูงอายุที่แบบตั้งใจจริงๆค่ะ
โอ้อยากขอบพระคุณอาจารย์ทุกทุกท่านที่ให้โอกาสย่าศิได้มาสอนย่าศิทำทุกอย่างเนี่ยในชีวิตไม่เคยมีแบบนี้เลย โอกาสมาถึงเนี่ยโอกาสไม่ใช่ว่าจะมาหาง่ายๆเนาะเราต้องแสวงหาโอกาส พอมันมาถึงแล้วเราก็ต้องรีบคว้าต้องรีบไม่เหนื่อยอ่ะ <laughs> ใครแวะมาสันป่าตองไม่รู้จะไปที่ไหนติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าศิไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดจุดเช็คอินจากย่าศิเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ ถ้าเรามีศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองที่ว่าได้เรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆ มีความตั้งมั่นอะตั้งใจใจสำคัญมากเลย ถ้ามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ทุกคนก็จะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ว่าจะอายุแค่ไหน ก็ไม่เป็นอุปสรรคค่ะ อืม อันนี้อย่าอย่ากลัวเรื่องเสียเวลา เพราะว่าเราแก่ตัวมาเราก็ต้องมีเวลาเยอะอยู่แล้ว สมมติว่าเกษียณมาก็บางคนก็ไม่ไม่ได้ทำอะไร บางคนก็เป็นซึมเศร้าไปเป็นอัลไซเมอร์ไปทำให้สุขภาพจิตไม่ดี ถ้าเรามาทำตรงนี้เราก็จะมีความสุขขึ้น ต้องมีความพยายามต้องมีความศรัทธาตัวเองก่อน เราถึงจะทำได้ค่ะ ทุกคนน่ะมีศักยภาพตัวเอง มีพลังแฝงในตัวเองหมด ถ้าเอาออกมาใช้มันก็มันก็จะดีแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นด้วยอายุย่าขนาดนี้แล้วเหลือเวลาไม่มากก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับชาวบ้านชุมชน แล้วก็เพื่อประเทศด้วยทุกๆท่านทุกๆคนอย่าเห็นว่าอายุเป็นอุปสรรคเลยค่ะ เราต้องมีความสุขกับมัน กาแฟอร่อยกลมกล่อม นมสดหอมละมุน ราคาหลักสิบกำแบงค์แดงมามีทอน มุมถ่ายรูปสวยๆ ตามย่าศิมาเลยค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ ย่าศิเพื่อการท่องเที่ยวค่ะ คอมเมนต์ด้วยนะคะ จะได้สร้างสรรค์ในงานต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ